เมื่อใจยังไม่รู้จักธรรมะ ใจจึงยังไม่รู้จักความจริง เมื่อใจยังไม่รู้จักความจริง ใจจึงยังไม่รู้จักความสงบ เสียงของความเจ็บในใจ ใจของมนุษย์นั้นเปราะบางยิ่งนัก เมื่อถูกกระทบด้วยคำพูด ด้วยการกระทำ หรือแม้แต่ด้วยความคิดของตนเอง ใจนั้นก็สามารถเจ็บได้ ร้าวได้ แตกได้ แต่สิ่งที่น่าใคร่ครวญคือ ใจที่เจ็บนั้น แท้จริงแล้วเจ็บเพราะสิ่งภายนอก หรือเจ็บเพราะไม่เข้าใจสิ่งภายใน ธรรมะมิได้มีไว้เพื่อบอกว่าอย่าเจ็บ แต่มีไว้เพื่อให้เราเข้าใจว่า ความเจ็บนั้นเกิดขึ้นอย่างไร และจะอยู่กับมันอย่างไรโดยไม่ทุกข์ซ้ำ ความจริงของใจ ใจไม่ใช่ของเรา สิ่งแรกที่ต้องพิจารณาคือ ใจนี้ไม่ใช่ของเรา แม้จะฟังดูขัดกับความรู้สึก แต่เป็นความจริงที่ลึกซึ้ง ใจนี้เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปตามเหตุปัจจัย เมื่อมีสิ่งมากระทบ ใจก็สะเทือน เมื่อไม่มีสิ่งมากระทบ ใจก็สงบ ใจจึงไม่ใช่สิ่งที่เราควบคุมได้ทั้งหมด เมื่อเราเข้าใจว่าใจไม่ใช่ของเรา เราจะเริ่มวางใจได้อย่างถูกต้อง ไม่ใช่การละเลย แต่เป็นการเข้าใจ ไม่ใช่การเพิกเฉย แต่เป็นการเห็นตามจริง ความเจ็บไม่ใช่ศัตรู แต่คือสัญญาณ ความเจ็บในใจนั้นเปรียบเสมือนเสียงกระซิบของธรรมชาติ ที่บอกเราว่ามีบางสิ่งที่ยังไม่เข้าใจ ความเจ็บจึงไม่ใช่ศัตรู แต่คือครูที่มาเตือนให้เราหยุด หยุดวิ่งตามความคิด หยุดหลงในอารมณ์ แล้วหันกลับมามองดูใจของตนเอง เมื่อเราฟังเสียงของความเจ็บด้วยความสงบ เราจะพบว่าความเจ็บนั้นไม่ได้ต้องการให้เราทุกข์ แต่ต้องการให้เราตื่น ความจริงที่ไม่เจ็บ ไตรลักษณ์ ธรรมะสอนว่าทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนมีลักษณะสามประการ คืออนิจจังไม่เที่ยง ทุกขังเป็นทุกข์ และอนัตตาไม่ใช่ตัวตน เมื่อใจเจ็บเพราะสิ่งใดให้พิจารณาว่า สิ่งนั้นไม่เที่ยง ความรู้สึกนั้นไม่เที่ยง แม้แต่ใจที่เจ็บก็ไม่เที่ยง เมื่อเห็นว่าไม่เที่ยง ใจก็จะไม่ยึด เมื่อไม่ยึดใจก็จะไม่เจ็บซ้ำ เมื่อไม่เจ็บซ้ำ ใจก็จะเริ่มสงบ การรู้ทันใจ สติคือแสงสว่าง สติคือการระลึกรู้ในปัจจุบันขณะ เมื่อใจเจ็บให้มีสติรู้ว่าใจเจ็บ ไม่ต้องผลักไส ไม่ต้องดึงดูด เพียงแค่รู้และอยู่กับมันอย่างสงบ สติเปรียบเสมือนแสงเทียนในห้องมืด เมื่อจุดแสงขึ้น ความมืดก็หายไป เมื่อมีสติ ความหลงก็หายไป เมื่อความหลงหายไป ความเจ็บก็ไม่กลายเป็นทุกข์ การเยียวยาไม่ใช่การลืม แต่คือการเข้าใจ หลายคนพยายามลืมความเจ็บ แต่ธรรมะไม่ได้สอนให้ลืม ธรรมะสอนให้เข้าใจ เพราะการลืมคือการปิดตา แต่การเข้าใจคือการเปิดใจ เมื่อเข้าใจความเจ็บ ใจก็จะไม่กลัวความเจ็บ เมื่อไม่กลัว ใจก็จะไม่หนี เมื่อไม่หนีใจก็จะอยู่กับความจริงได้อย่างสงบ ความสงบไม่ใช่การไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่คือการไม่หวั่นไหว ธรรมะไม่สอนให้เราหลบหนีโลก แต่สอนให้เราอยู่ในโลกโดยไม่หวั่นไหว ความสงบจึงไม่ใช่การไม่มีปัญหา แต่คือการมีปัญหาแล้วใจไม่สั่นคลอน เมื่อใจไม่สั่นคลอน ใจก็จะไม่เจ็บซ้ำ เมื่อใจไม่เจ็บซ้ำ ใจก็จะเยียวยาตนเองได้ ใจที่เจ็บกับความจริงที่ไม่เจ็บ ใจที่เจ็บนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่ใจที่เข้าใจความจริงจะไม่เจ็บซ้ำ ธรรมะจึงเป็นเครื่องมือในการเยียวยา ไม่ใช่ด้วยการลบความเจ็บ แต่ด้วยการเปิดใจรับความจริง เมื่อใจรู้จักธรรมะ ใจจะรู้จักความจริง เมื่อใจรู้จักความจริง ใจจะรู้จักความสงบ และเมื่อใจสงบ ใจก็จะเยียวยาตนเองได้ ความทุกข์ไม่ใช่ศัตรูแต่คือครูผู้เมตตา ความทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีกหนี แต่คือสิ่งที่ต้องเข้าไปเรียนรู้ เพราะในความทุกข์นั้นมีธรรมะซ่อนอยู่เสมอ ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับความทุกข์ โดยธรรมชาติของมนุษย์ ย่อมแสวงหาความสุขและหลีกหนีความทุกข์ แต่เพราะความไม่เข้าใจในธรรมชาติของชีวิต เราจึงมองความทุกข์เป็นศัตรู เป็นสิ่งที่ไม่ควรมี ไม่ควรเกิด เมื่อความทุกข์เกิดขึ้น เราจึงดิ้นรนต่อต้าน และพยายามลบล้างมัน แต่ในทางธรรมะ ความทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องกำจัด ความทุกข์คือครูผู้เมตตาที่มาชี้ให้เราเห็นว่า ยังมีบางสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจ ยังมีบางสิ่งที่เรายังยึด ยังหลง ยังไม่ปล่อย ความทุกข์คือธรรมดาไม่ใช่ปัญหา พระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกข์เป็นของธรรมดา ไม่ใช่เพราะพระองค์ทรงเพิกเฉยต่อความทุกข์ แต่เพราะพระองค์ทรงเข้าใจความทุกข์อย่างถ่องแท้ เมื่อเราเห็นว่าความทุกข์เป็นของธรรมดา เราจะไม่ตื่นตระหนกเมื่อมันเกิดขึ้น เราจะไม่ผลักไสมันออกไป แต่จะเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างสงบ ทุกข์คือประตูสู่ปัญญา ความทุกข์นั้นมีคุณค่า เพราะมันเป็นประตูที่เปิดไปสู่ความเข้าใจ เมื่อใจเจ็บ ใจจะเริ่มตั้งคำถาม เมื่อใจตั้งคำถาม ใจจะเริ่มแสวงหาคำตอบ และเมื่อใจแสวงหาคำตอบ ใจก็จะเริ่มเดินเข้าสู่ทางธรรมะ หากไม่มีความทุกข์ เราจะไม่มีวันรู้จักธรรมะ หากไม่มีความทุกข์ เราจะไม่มีวันรู้จักความสงบที่แท้จริง ทุกข์คือกระจกสะท้อนใจ ความทุกข์เปรียบเสมือนกระจก ที่สะท้อนให้เราเห็นความจริงของใจตนเอง เมื่อใจยึดติด ใจจะทุกข์ เมื่อใจหลงผิด ใจจะทุกข์ เมื่อใจไม่เข้าใจ ใจจะทุกข์ ความทุกข์จึงไม่ใช่สิ่งที่มาทำร้ายเรา แต่คือสิ่งที่มาช่วยเปิดเผยว่าเรายังมีอะไรที่ต้องเรียนรู้ ทุกข์คือบทเรียนแห่งการปล่อยวาง เมื่อเรายอมรับความทุกข์ เราจะเริ่มเห็นว่า ความทุกข์นั้นเกิดจากการยึด ยึดในสิ่งที่ไม่เที่ยง ยึดในสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา ยึดในสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ เมื่อเห็นเช่นนี้ใจก็จะเริ่มคลาย เมื่อใจคลาย ใจก็จะเริ่มวาง เมื่อใจวาง ใจก็จะเริ่มสงบ ทุกข์คือครูที่ไม่พูด แต่สอนด้วยความจริง ครูทั่วไปอาจสอนด้วยคำพูด แต่ครูที่ชื่อว่าความทุกข์ สอนด้วยความจริงที่สัมผัสได้ด้วยใจ ความทุกข์ไม่เคยโกหก ไม่เคยประจบ ไม่เคยปลอบใจ แต่ความทุกข์จะอยู่ตรงนั้นจนกว่าเราจะเข้าใจมัน และเมื่อเราเข้าใจมัน มันก็จะจากไปอย่างเงียบงัน โดยไม่ต้องผลักไส ทุกข์คือหนทางสู่การตื่นรู้ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ทุกข์จึงเป็นสิ่งที่ควรรู้ ไม่ใช่สิ่งที่ควรหลีกหนี เพราะการรู้ทุกข์คือการเริ่มต้นของอริยมรรค คือการเริ่มต้นของการตื่นรู้ เมื่อเรารู้ทุกข์ เราจะรู้เหตุแห่งทุกข์ เมื่อรู้เหตุแห่งทุกข์ เราจะรู้ทางดับทุกข์ และเมื่อรู้ทางดับทุกข์ เราจะรู้หนทางแห่งความหลุดพ้น ทุกข์คือบททดสอบแห่งเมตตา เมื่อใจทุกข์ เราจะรู้ว่าใจเรายังต้องการความเมตตา ไม่ใช่จากผู้อื่น แต่จากตัวเราเอง เมตตาไม่ใช่การปลอบใจ แต่คือการยอมรับใจที่เจ็บโดยไม่ตัดสิน คือการอยู่กับใจที่อ่อนแอ โดยไม่ผลักไส คือการให้พื้นที่แก่ความเจ็บโดยไม่เร่งให้มันหาย ทุกข์คือโอกาสแห่งการเปลี่ยนแปลง ความทุกข์ไม่ใช่จุดจบ แต่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง เมื่อใจเจ็บ ใจจะเริ่มอ่อนโยน เมื่อใจอ่อนโยน ใจจะเริ่มเปิด เมื่อใจเปิด ใจจะเริ่มรับธรรมะ และเมื่อธรรมะเข้าสู่ใจ ใจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่คือครูผู้เมตตา ความทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีกหนี แต่คือสิ่งที่ต้องเข้าไปเรียนรู้ ด้วยใจที่สงบและเมตตาต่อตนเอง เมื่อเราเห็นความทุกข์เป็นครู เราจะไม่ทุกข์เพราะความทุกข์อีกต่อไป แต่จะเรียนรู้จากมันและเติบโตจากมัน ปล่อยวางไม่ใช่การทิ้ง แต่คือการวางอย่างมีปัญญา การปล่อยวางมิใช่การละทิ้ง แต่คือการวางสิ่งที่หนักลงด้วยใจที่เข้าใจ ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการปล่อยวาง คำว่าปล่อยวางมักถูกเข้าใจผิด ว่าเป็นการไม่รับผิดชอบหรือละเลย แต่ในทางธรรมะคำนี้มีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นมาก ปล่อยวางไม่ใช่การทิ้งสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่คือการวางใจอย่างถูกต้องต่อสิ่งนั้น ไม่ยึด ไม่แบก ไม่หลง ไม่ผลักไส การปล่อยวางจึงไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการอยู่กับปัญหาโดยไม่ทุกข์ ไม่ใช่การตัดขาดจากโลก แต่คือการอยู่ในโลกโดยไม่ยึดติด การยึดคือภาระ การวางคืออิสรภาพ ใจที่ยึดคือใจที่แบก แบกความคาดหวัง แบกความกลัว แบกอดีต แบกอนาคต เมื่อแบกมากใจก็หนัก เมื่อหนักใจก็เหนื่อย เมื่อเหนื่อยใจก็ทุกข์ การปล่อยวางจึงไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการคืนอิสรภาพให้แก่ใจ คืนความเบา คืนความสงบ คืนความเป็นธรรมชาติ ปล่อยวางด้วยปัญญาไม่ใช่ด้วยความเบื่อหน่าย การปล่อยวางที่แท้จริงต้องเกิดจากปัญญา ไม่ใช่จากความเบื่อหน่ายหรือความท้อแท้ เพราะความเบื่อหน่ายคือการผลักไส แต่ปัญญาคือการเข้าใจ เมื่อเข้าใจว่าสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง เมื่อเข้าใจว่าสิ่งทั้งหลายไม่ใช่ของเรา เมื่อเข้าใจว่าสิ่งทั้งหลายไม่อาจควบคุมได้ ใจจึงวางได้อย่างสงบ ปล่อยวางไม่ใช่การไม่รัก แต่คือการรักโดยไม่ยึด หลายคนกลัวการปล่อยวาง เพราะคิดว่าจะทำให้หมดความรัก แต่ในทางธรรมะการปล่อยวางไม่ใช่การตัดใจ แต่คือการรักอย่างมีเมตตา รักโดยไม่ครอบครอง รักโดยไม่หวังผล รักโดยไม่ทำให้ตนเองหรือผู้อื่นเป็นทุกข์ การปล่อยวางจึงไม่ใช่การลดคุณค่าของความสัมพันธ์ แต่คือการยกระดับความสัมพันธ์ให้บริสุทธิ์และอิสระ ปล่อยวางไม่ใช่การไม่ทำ แต่คือการทำโดยไม่ยึดผล ในทางโลกเรามักทำสิ่งต่างๆ ด้วยความคาดหวัง หวังผลลัพธ์ หวังคำชม หวังความสำเร็จ แต่ในทางธรรมะ การกระทำที่บริสุทธิ์ คือการทำด้วยใจที่วาง ทำด้วยความตั้งใจ แต่ไม่ยึดผล ทำด้วยความเมตตา แต่ไม่หวังการตอบแทน การปล่อยวางจึงไม่ใช่การหยุดทำ แต่คือการทำอย่างเต็มที่โดยไม่ทุกข์กับผลลัพธ์ ปล่อยวางไม่ใช่การลืม แต่คือการอยู่กับความจริง บางคนเข้าใจว่าการปล่อยวางคือการลืม แต่ธรรมะไม่ได้สอนให้ลืม ธรรมะสอนให้อยู่กับความจริง โดยไม่ยึดติด ความทรงจำอาจยังอยู่ แต่ใจไม่ต้องแบกมันไว้ ความผิดพลาดอาจยังจำได้ แต่ใจไม่ต้องลงโทษตนเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า การปล่อยวางจึงไม่ใช่การลบอดีต แต่คือการอยู่กับอดีตอย่างเข้าใจ ปล่อยวางไม่ใช่การไม่รู้สึก แต่คือการรู้สึกโดยไม่จม ใจที่ปล่อยวางไม่ใช่ใจที่ชาเฉย แต่คือใจที่รู้สึกอย่างเต็มที่โดยไม่จมอยู่ในอารมณ์นั้น รู้สึกเจ็บแต่ไม่ทุกข์ รู้สึกเศร้าแต่ไม่จม รู้สึกผิดหวังแต่ไม่หลง การปล่อยวางจึงไม่ใช่การปิดใจ แต่คือการเปิดใจรับทุกอารมณ์ โดยไม่ยึดติดกับมัน ปล่อยวางไม่ใช่การตัดขาด แต่คือการเชื่อมโยงอย่างอิสระ ใจที่ยึดติดมักสร้างความสัมพันธ์แบบครอบครอง แต่ใจที่ปล่อยวางสร้างความสัมพันธ์แบบอิสระ ไม่ผูกไม่พันไม่บีบไม่บังคับ การปล่อยวางจึงไม่ใช่การตัดขาดจากผู้คน แต่คือการอยู่ร่วมกันอย่างมีเมตตา และไม่ทำให้ใครเป็นภาระของใจ ปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการยอมรับ การยอมแพ้คือการหมดหวัง แต่การปล่อยวางคือการยอมรับความจริง ยอมรับว่าเราควบคุมทุกอย่างไม่ได้ ยอมรับว่าเราทำดีที่สุดแล้ว ยอมรับว่าโลกนี้มีสิ่งที่เกินกำลังของเรา การปล่อยวางจึงไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความกล้าหาญที่จะอยู่กับความจริง ปล่อยวางอย่างมีปัญญา การปล่อยวางที่แท้จริง ไม่ใช่การทิ้ง ไม่ใช่การหนี ไม่ใช่การลืม แต่คือการวางใจอย่างเข้าใจ วางสิ่งที่ไม่ควรแบก วางสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา วางสิ่งที่ทำให้ใจเป็นทุกข์ เมื่อใจวาง ใจจะเบา เมื่อใจเบา ใจจะสงบ เมื่อใจสงบ ใจจะเยียวยาตนเองได้ เยียวยาหัวใจด้วยสติและเมตตา หัวใจที่เจ็บไม่ต้องการคำตอบมากเท่ากับความเข้าใจ และหัวใจที่เข้าใจย่อมไม่ต้องการหลีกหนีความจริง หัวใจที่ต้องการการเยียวยา หัวใจของมนุษย์นั้นมิใช่เพียงอวัยวะที่เต้นอยู่ในอก แต่คือศูนย์กลางของความรู้สึก ความคิดและความเป็นอยู่ เมื่อหัวใจเจ็บ ความคิดก็ฟุ้งซ่าน เมื่อหัวใจเศร้า การมองโลกก็หม่นมัว เมื่อหัวใจหลง ความจริงก็พร่าเลือน การเยียวยาหัวใจจึงไม่ใช่เพียงการปลอบประโลม แต่คือการนำหัวใจกลับคืนสู่ความสงบ ด้วยเครื่องมืออันประเสริฐสองประการคือ สติและเมตตา สติ การกลับมารู้ตัว สติคือการระลึกรู้ในปัจจุบันขณะ คือการรู้ว่าขณะนี้ใจเป็นอย่างไร ไม่ใช่การบังคับใจให้เป็นอย่างที่ต้องการ แต่คือการรู้ว่าใจเป็นอย่างที่มันเป็น เมื่อใจเจ็บ สติจะรู้ว่าใจเจ็บ เมื่อใจเศร้า สติจะรู้ว่าใจเศร้า เมื่อใจหลง สติจะรู้ว่าใจหลง การรู้เช่นนี้ไม่ใช่เพื่อจะผลักไสอารมณ์ แต่เพื่อจะอยู่กับมันอย่างสงบ ไม่หลง ไม่จม ไม่ต้าน สติไม่ใช่การควบคุม แต่คือการเข้าใจ หลายคนเข้าใจผิดว่าสติคือการควบคุมอารมณ์ แต่ในทางธรรมะ สติไม่ใช่เครื่องมือในการบังคับ สติคือแสงสว่างที่ทำให้เราเห็นว่าอารมณ์เกิดขึ้นอย่างไร ดำรงอยู่ด้วยอะไรและดับไปเมื่อไหร่ เมื่อเห็นเช่นนี้ ใจก็จะไม่หลงตามอารมณ์ ไม่ถูกอารมณ์ลากไป ไม่ถูกความคิดพาไปไกลจากความจริง สติคือการกลับบ้านของใจ ใจที่ไม่มีสติเปรียบเสมือนคนที่หลงทาง วิ่งไปในอดีต วิ่งไปในอนาคต วิ่งไปในความกลัว วิ่งไปในความหวัง แต่ไม่เคยหยุดอยู่กับปัจจุบัน สติคือการเรียกใจกลับบ้าน กลับมาอยู่กับลมหายใจ กลับมาอยู่กับกาย กลับมาอยู่กับความรู้สึกที่เป็นจริง เมื่อใจกลับมา ใจก็จะเริ่มสงบ เมื่อใจสงบ ใจก็จะเริ่มเยียวยา เมตตา ความอ่อนโยนที่ไม่อ่อนแอ เมตตาคือความปรารถนาให้ตนเองและผู้อื่นพ้นจากความทุกข์ ไม่ใช่ความสงสาร ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือพลังแห่งความอ่อนโยนที่มั่นคง เมตตาไม่ใช่เพียงการให้ผู้อื่น แต่คือการให้ตนเองด้วย ให้ความเข้าใจ ให้การให้อภัย ให้พื้นที่ ให้เวลา ให้ความกรุณาต่อใจที่ยังไม่สมบูรณ์ เมตตาไม่ใช่การปฏิเสธความเจ็บ แต่คือการโอบรับมัน เมื่อใจเจ็บ เมตตาจะไม่บอกว่าอย่าเจ็บ แต่จะบอกว่าไม่เป็นไรที่เจ็บ เมื่อใจเศร้า เมตตาจะไม่บอกว่าอย่าเศร้า แต่จะบอกว่าขอให้ใจนี้ได้รับความสงบ เมตตาไม่ใช่การลบความรู้สึก แต่คือการโอบรับความรู้สึกอย่างอ่อนโยน ไม่ตัดสิน ไม่เร่งรัด ไม่ผลักไส สติและเมตตา คู่มือแห่งการเยียวยา สติคือการรู้ เมตตาคือการยอมรับ เมื่อรู้โดยไม่ยอมรับใจจะตึง เมื่อยอมรับโดยไม่รู้ใจจะหลง แต่เมื่อรู้และยอมรับพร้อมกัน ใจจะสงบ ใจจะอ่อนโยน ใจจะเยียวยาตนเองได้ เยียวยาไม่ใช่การเร่งให้หาย แต่คือการอยู่กับสิ่งที่เป็น การเยียวยาไม่ใช่การเร่งให้ความเจ็บหายไป แต่คือการอยู่กับความเจ็บอย่างเข้าใจ ไม่เร่ง ไม่ผลัก ไม่ต้าน แต่เฝ้าดูอย่างสงบ เมื่อใจไม่เร่ง ใจจะไม่เหนื่อย เมื่อใจไม่เหนื่อย ใจจะไม่ทุกข์ เมื่อใจไม่ทุกข์ ใจจะเริ่มหาย เยียวยาไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงอารมณ์ แต่คือการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์กับอารมณ์ เราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ให้เป็นไปตามใจได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนวิธีที่เราอยู่กับอารมณ์นั้นได้ จากการผลักไสเป็นการยอมรับ จากการกลัวเป็นการเข้าใจ จากการต้านเป็นการเฝ้าดู เมื่อความสัมพันธ์เปลี่ยน อารมณ์เดิมก็ไม่ใช่ภาระอีกต่อไป แต่กลายเป็นสิ่งที่ใจสามารถอยู่ด้วยได้อย่างสงบ เยียวยาไม่ใช่การลืม แต่คือการให้อภัย หัวใจที่เจ็บมักเก็บอดีตไว้แน่น เก็บคำพูด เก็บความรู้สึก เก็บความผิดพลาด แต่การเยียวยาไม่ใช่การลืมอดีต แต่คือการให้อภัยอดีต ให้อภัยผู้อื่น ให้อภัยตนเอง ให้อภัยความไม่สมบูรณ์ของชีวิต ให้อภัยความไม่แน่นอนของโลก เมื่อให้อภัยใจก็จะวาง เมื่อวางใจก็จะเบา เมื่อเบาใจก็จะหาย เยียวยาหัวใจด้วยสติและเมตตา หัวใจที่เจ็บไม่ต้องการการตัดสิน ไม่ต้องการการเร่งรัด ไม่ต้องการการผลักไส แต่ต้องการสติที่รู้ว่าใจเป็นอย่างไร และเมตตาที่ยอมรับใจอย่างที่มันเป็น เมื่อใจมีสติใจจะไม่หลง เมื่อใจมีเมตตาใจจะไม่แข็ง เมื่อใจมีทั้งสติและเมตตา ใจจะเยียวยาตนเองได้อย่างสงบและมั่นคง